เด็กๆ คะ ตามที่ครูจูนแจ้งไว้เนาะว่าเราจะเฉลยแบบทดสอบที่ 2.1 นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของพหุนามนะคะ ค่ะ คำสั่งคือจงกากบาทตัวเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดค่ะ ข้อ 1 ข้อ 1 ทำไงดีคะลูก ข้อใดต่อไปนี้เป็นพหุนาม พหุนามเกิดจากอะไรคะ เกิดจากการที่เรามีเอกนามตั้งแต่ 2 เอกนามขึ้นไปมาบวกหรือมาลบกันใช่ไหมคะ จะเห็นว่าช้อยข้อ 1 ใช่เอกนามไหมจ๊ะ ไม่ใช่เนาะ เนื่องจากว่า เลขชี้กำลังของตัวแปรติดลบนะคะ ข้อ 4 ก็เลยไม่ใช่ด้วย แล้วถ้าใครจำได้ข้อ 2 ค่ะ มีรูทนี้มีความหมายว่า 2x ตัวเนี้ยมันต้องทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน2ค่ะ มันไม่ใช่จำนวนเต็มบวกหรือ0นะคะ ดังนั้นข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อ 3 ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 2 พหุนามนี้มีดีกรีเท่าไหร่ ครูจูนหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนเห็นแล้วจะสามารถตอบได้เลย เห็นไหมคะ เราจะดูว่าเอกนามตัวไหนที่มีดีกรีสูงสุดก็จะกลายเป็นดีกรีของพหุนามไปด้วยเลยเนาะ ซึ่งก็ตอบอะไรคะ ตอบดีกรีเป็น 2 ค่ะ ข้อ 3 ค่ะ หาดีกรีอีกแล้วค่ะ จะเจอดีกรี 4 กับดีกรี 5 ดังนั้นที่เยอะกว่าคือ ดีกรี 5 นะคะ ตอบข้อ 3 ค่ะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ พหุนามนี้มีดีกรีเท่าไหร่ เราไปดูที่พจน์แรกนะคะ y กำลัง2 z ตัวนี้มีกำลัง 1 ดังนั้นดีกรีรวมกันเป็น 3 ค่ะ ต่อไปค่ะ พจน์ที่ 2 มีดีกรีเป็น 2 ค่ะ และพจน์ที่ 3 ค่ะ y กำลัง 3 ตรงนี้ z กำลัง 1 ดีกรีรวมกันเป็น 4 ค่ะ ตอบข้อไหนคะ ก็ต้องตอบว่าดีกรีเป็น 4 นะคะ ข้อ 5 ค่ะ ยังคงอยู่ในเรื่องของดีกรีใช่ไหมคะ อันนี้ดีกรีเท่าไหร่คะ คิดในใจ ติ๊กตอก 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 6 ใช่ไหม เพราะว่าเราเอา 3 บวก 2 แล้วก็อย่าลืมบวกอะไรด้วยลูก 1 ตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ กำลัง 2 กำลัง 3 แล้วเช่นกันตรงนี้ก็กำลัง 1 ค่ะ รวมกันเป็น 6 ค่ะ ดังนั้นเราจะเอา 6 ตัวไหนมาตอบก็ได้ คำตอบของข้อนี้คือ ดีกรีเป็น 6 ค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ จงหาผลบวกของพหุนามนี้นะคะ ก็คือคิดง่ายๆ เราต้องเอา พจน์ทั้งหมดนี้มาบวกกันค่ะครูจูนถามว่า พอบวกกันแล้วเนี่ย4พจน์นี้มีพจน์ไหนที่เป็นเอกนามคล้ายกันไหมคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่ามันไม่มีเอกนามคล้ายเลย ดังนั้น ผลบวกที่ได้ก็จะคือ พหุนามแรกแล้วก็เขียนบวกกับพหุนามที่2เลยค่ะ เพราะฉะนั้นช้อยข้อไหนมี x กำลัง2บวก 3y กำลัง4บวก 3x บวก y เราก็ตอบข้อนั้นเลยนะคะ ซึ่งตรงกับข้อ 1 ค่ะ ทำไมมันง่ายอย่างนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 7 ค่ะ จงหาผลบวกของพหุนาม นี่ตรงนี้ ให้เอามาบวกกันอีกแล้วนะคะ เราก็ดูว่า อันไหน เป็นเอกนามคล้าย เราก็ทำไฮไลท์ไว้ก่อนเนาะ ถ้าครูจูนทำไฮไลท์ตัวนี้ ครูจูนถามว่ามันไปคล้ายกับใคร เดี๋ยวให้เส้นใหญ่ขึ้นนิดนึง มันไปคล้ายกับใคร มันก็ไปคล้ายกับตัวข้างหลังสุดตรงนี้ใช่ไหม มีอีกไหมคะ ตรงไหนคล้ายกันอีกไหมคะ ก็มี y กำลังสองกับ 7y กำลังสองเนาะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ไม่คล้ายกับใครแล้ว ทีนี้เรามาดูสีชมพูค่ะ 4y กำลังสอง z ลบ 3y กำลังสอง z ค่ะ 4ลบ3เป็น 1 ค่ะ ก็จะได้ 1y กำลังสอง z ดังนั้นช้อยที่มี 1y กำลังสอง z ก็คือช้อยที่ 1 กับช้อยที่ 2 ค่ะ ต่อไปเราก็มาดูสีเขียวค่ะ บวก y กำลังสอง แล้วก็บวก 7y กำลังสองค่ะ 1บวก7ก็เลยได้เป็น 8 ค่ะ ช้อยข้อไหนคะ มี 8y กำลังสองนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ บวก yz ซึ่งตรงกับช้อยข้อ 2 ค่ะ เวลาทำข้อสอบเนาะ ก็ไม่ต้องรีบค่ะ ตั้งใจทำดูให้ถี่ถ้วนนะคะ จะได้ทำได้ ต่อไปค่ะ ยังคงอยู่ในเรื่องของการหาผล บวกค่ะ ของพหุนามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็เหมือนเดิมลูก เราก็ทำการไฮไลท์ซะก่อนนะคะ ว่าอันไหนที่มันเป็นพวกเดียวกัน ครูจูนเห็นแล้วมี 2x กำลัง3เนาะ กับลบ 4x กำลัง3 อันนี้เป็นพวกเดียวกันจ้ะ มีอันอื่นอีกไหมคะ มีลบ 4x กำลัง 2y กับบวก 2x กำลัง 2y ค่ะ แล้วก็มีอีกคู่หนึ่งนะคะลบ 6x ขอโทษค่ะลบ 6y กำลัง 2 กับลบ 3y กำลัง 2จ้ะ ต่อไปค่ะเรามาดูสีชมพูก่อนเลยค่ะ 2x กำลัง 3 ลบ 4x กำลัง 3 ก็คือ2ลบ4ได้เท่าไหร่ ได้ลบ 2ดังนั้น choice ข้อไหนส่งเข้าประกวดลบ 2x กำลัง 3 ก็จะมีอยู่ choice ข้อ 3 กับ choice ข้อ 4 ทีนี้เราก็ไปดูสีเขียวค่ะลบ 4 กับบวก 2 อันนี้ครูจูนพูดถึงสัมประสิทธิ์ข้างหน้านะคะลบ 4 กับบวก 2 ก็ได้ลบ 2 ค่ะ เป็นลบ 2x กำลัง 2y ซึ่ง choice ข้อ 3 ก็มีข้อ 4 ก็มี ดังนั้นสีฟ้าจะตัดสินแล้วนะคะ สัมประสิทธิ์ค่ะของสีฟ้าก็จะเป็นลบ 6 กับลบ 3 ตอบอะไรคะ ก็ได้ลบ 9 แท้แด เจอแล้วเจอคำตอบแล้ว ดังนั้นเราจึงตอบข้อ 3 ค่ะ จะเห็นว่าเวลาเราค่อยๆทำมันจะไม่ยากเลยนะคะ แต่ถ้าลูกรีบทำหรือมั่วทำมันก็จะไม่ได้เนาะ ต่อไปข้อ 9 ดูดีๆนะจ๊ะ ตรงนี้ให้หาผลลบนะคะ หมายความว่า ตรงกับอันเนี้ยเชื่อมด้วยลบ แล้วถ้าครูจูนบอกพอลบปุ๊บ ไอ้ก้อนเนี้ยใส่วงเล็บ พอจะหาผลลบเราก็ต้องทำการเปิดวงเล็บออก พอเปิดวงเล็บออกจำได้ไหม มีลบอยู่หน้าวงเล็บ เวลาเปิดวงเล็บออก เครื่องหมายต้องเปลี่ยนเป็นตรงข้าม เพราะฉะนั้น ถ้าครูจูน เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้ามเลย จาก 3 ก็จะกลายเป็นลบ 3 จากลบ 6 ก็เป็นบวก 6 จากลบ 5 ก็เป็นบวก 5 เนาะ เราก็จัดการ featuring เหมือนเดิมจะอะไรคล้ายกันเราก็ไฮไลท์ไว้ก่อนนะคะ ก็จะได้ 5x กำลัง 3 ค่ะ กับลบ 3x กำลัง 3 ค่ะ มีอีกไหมคะ มีแน่นอนเลย ก็จะเป็นลบ 2x กำลัง 2 ค่ะ กับบวก 6x กำลัง 2 ค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวที่คล้าย 2x ไม่คล้ายกับใครครูจูนไม่ไฮไลท์นะครูจูนก็ไปไฮไลท์บวก 1 กับบวก 5 ค่ะจากนั้นเราก็มาดูเป็นสีสีไปนะคะ สีชมพูค่ะ 5 ลบ 3 ได้อะไรจ๊ะ ได้ 2 ดังนั้น choice ที่ส่งเข้าประกวดคือ choice ข้อ 2 กับ choice ข้อ 4 ค่ะ ต่อไปค่ะ สีเขียวลบ 2 กับบวก 6 แน่นอนว่าได้บวก 4 ค่ะ จึงตัด choice ข้อ 2 ทิ้งไปได้เลยนะคะ ถ้าใครต้องการเช็คต่อก็ไปดู เราก็ลาก 2x ตัวเนี้ยมาอยู่ที่นี่เนาะ จากนั้นสีฟ้าก็เป็นบวก 1 กับบวก 5 ก็เลยเป็นบวก 6 ช้อยข้อ 4 ถูกต้องแน่นอนที่สุดค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 10 ยังคงอยู่ในเรื่องการหาผลลบนะคะ ก็คืออย่างที่บอกตรงนี้มีลบ แล้วอันนี้ก็ใส่วงเล็บ พอใส่วงเล็บปุ๊บ เราก็ต้องทำการเปิดวงเล็บค่ะ การเปิดวงเล็บก็คือเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายตรงข้ามนั่นเอง จาก x กำลัง 3 ที่เป็นบวกก็เป็นลบ จากลบ 2 ก็เป็นบวก 2 จากบวก 3 จุนค่าทิ้งนะ ตรงนี้ก็เป็นลบ 3 นะคะ จากนั้นก็ไฮไลท์เหมือนเดิมค่ะ ทำเป็นทีละ step ก็จะไม่ยากเนาะ ตัวแรกค่ะ ลบ xy กำลัง 2 ก็ไปดูว่ามีที่คล้ายกันไหม ก็ไม่เห็นนะ ก็เลยไฮไลท์ตัวถัดไปค่ะ บวก 7x กำลัง 3 มีนะ มีลบ x กำลัง 3 ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลบ 10x กำลัง 2y ก็มีนะ มีนี่นะ สุดท้ายก็จะเหลือลบ 3y กำลัง 2 ซึ่งมันก็ไม่ได้คล้ายกับใครนะคะ เราก็เลยไปดูตัวแรกเลยค่ะ ตัวแรกไม่ได้ขีดไฮไลท์ค่ะ เป็นลบ xy กำลัง 2 ค่ะ ก็ไปดู choice อ๋อ มี choice อยู่ 2 ข้อ ก็คือข้อ 1 กับข้อ 3 ต่อไปไปดูสีชมพู บวก 7 กับลบ 1 แท้แดได้บวก 6 จ้า เพราะฉะนั้นตัวถัดไปจะคิดหรือไม่คิดก็ได้ แต่เพื่อความชัวร์คิดค่ะ สีเขียวค่ะ ลบ 10 กับบวก 2 ได้ลบ 8 จากนั้นเหมือนเดิมค่ะ ไอ้ลบ 3 ตรงเนี้ยไม่มีใครเหมือนก็ดึงลงมา ดังนั้นข้อ 3 เนี่ยถูกที่สุดและถูกที่สุดในโลกและ ต่อไปนะคะ ข้อ 11 ค่ะ เหมือนเดิมหาผลลบ เพราะฉะนั้นครูจูนไม่ใส่วงเล็บและครูจูนเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้ามเลยนะ จากลบ 9 เป็นบวก 9 จากบวก 4 เป็นลบ 4 จากลบ 4 เป็นบวก 4 ค่ะไฮไลท์ค่ะนะ เข้าใจ step การทำแล้วนะไปดูซิ 6x กำลัง 3 คล้ายกับใคร ก็คล้ายกับบวก 9x กำลัง 3 นะคะ ต่อไปค่ะ บวก 5x กำลัง 2y คล้ายกับลบ 4x กำลัง 2y ค่ะ ต่อไปค่ะ ลบ 4y กำลัง 2 กับบวก 4y กำลัง 2 เห็นไหมพอครูจูนพูดปุ๊บหลายคนชะงักแล้วลบ 4y กำลัง 2 กับบวก 4y กำลัง 2 เกิดอะไรขึ้น ท่าดา หมด เพราะเป็นลบตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งค่ะหมดไปค่ะเราก็ไปเลยไปดูข้อที่เหลือค่ะ สีชมพู6บวก9ได้15 15x กำลัง 3 ช้อยข้อ 2 และข้อ 4 ส่งเข้าประกวดค่ะ ต่อไปค่ะ สีเขียวบวก 5 กับลบ 4 ก็เป็นบวก 1 ค่ะดังนั้นเราก็เลยตอบข้อ 2 ค่ะ ข้อ 12 แล้วค่ะ หาผลลบเหมือนเดิมนะคะครูจูนก็เปลี่ยนเครื่องหมายค่ะตรงข้าม จากบวกเป็นลบจากลบ เป็น บวกก็เท่านี้เอง อย่างนี้เนาะ แล้วก็ไฮไลท์ค่ะ 5x กำลัง 4 ค่ะกับ ลบ 2x กำลัง 4 ค่ะ กำลัง 3 มีไหมมีนะคะก็เป็นลบ 2x กำลัง 3 กับลบ 3x กำลัง 3 ค่ะ กำลัง 2 มีตัวเดียวเพราะฉะนั้นครูจูนไม่ไฮไลท์นะคะแล้วครูจูนก็ไปไฮไลท์ บวก 2x กับ ลบ 5x ค่ะ มีต้องใช้สีเพิ่มอีก1สีนะคะก็คือลบ 1 กับ ลบ 5 ค่ะ ไปค่ะหาคำตอบกันสีฟ้า5ลบ2ได้3ค่ะก็ได้ 3x กำลัง 4 ช้อยข้อ 2 กับข้อ 4 ส่งเข้าประกวดค่ะ ต่อไปสีชมพูค่ะ ลบ 2 กับลบ 3 ก็เป็นลบ 5 ค่ะ ก็เป็นมีทั้งคู่นะ ต่อไปสีอะไรอ่ะ กำลัง 4 กำลัง 3 ต่อไปก็ต้องเป็นกำลัง 2 ซึ่งกำลัง 2 ตัวนี้เราก็ยกมาได้เลย ก็มีทั้งคู่อีกแล้วเนาะ สีเขียวค่ะบวก 2 กับลบ 5 ก็เป็นลบ 3 ค่ะโอ้โห คุ้มมากเลยข้อนี้นะคะสีส้มค่ะลบ 1 กับลบ 5 เป็นลบ 6 แท้แด ทำจนสุดเลยนะคะก็เลยได้ช้อยข้อ 4 ค่ะ ต่อไปข้อ 13 ค่ะ เห็นไหมคะตรงนี้มีลบอยู่หน้าวงเล็บเพราะฉะนั้นเราจะแกล้งเปิดวงเล็บออกเลยนะคะ เปิดวงเล็บออก ติ้งต่างว่าเครื่องหมายลบได้แจกแจงเข้าไปในวงเล็บแต่ละวงเล็บเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจากลบตัวนี้เปลี่ยนเป็นบวก จากบวกเปลี่ยนเป็นลบ จากลบเปลี่ยนเป็นบวก จากบวกเปลี่ยนเป็นลบ แต่บวก 10 ไม่ได้อยู่ในวงเล็บไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ อ่ะทีเนี้ยพอเราเปลี่ยนแล้วเราก็มองว่ามองไม่เห็นวงเล็บก็แล้วกันนะคะ เราก็ไปไฮไลท์กันเลยนะคะ เริ่มค่ะ 9x กำลัง3ค่ะ มันก็ต้องไปบวก 4x กำลัง3ไม่มีแล้วเนาะอ่ะต่อไปค่ะ ลบ 5x กำลัง2ก็ต้องไปลบกับ x กำลัง2ค่ะ มีอีกไหมคะ แล้วก็กำลัง3กำลัง2ต่อไปกำลัง1ซึ่งกำลัง1มีตัวนี้ตัวเดียวก็ไม่ต้องไฮไลท์นะคะ ก็จะเหลือกำลัง0กำลัง0ก็คือค่าคงตัวก็จะมีลบ8ลบ2บวก10ตรงนี้นะคะ ไปค่ะ สีชมพู9บวก4ได้13ค่ะ ดังนั้นช้อยที่ส่งเข้าประกวดคือข้อ1หรือไม่ก็ข้อ3สีเขียวค่ะลบ5กับลบ1ก็เลยเป็นลบ6ค่ะดีนะ ได้คำตอบแล้วเนาะ ก็เลยตอบข้อ1นะคะ ต่อไปข้อ14ค่ะ ตรงนี้มีเครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวกพอเปิดวงเล็บแล้ว ก็เครื่องหมายเหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้ามีเครื่องหมายลบ พอเปิดวงเล็บแล้ว ในวงเล็บต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะ จาก 15 เป็นลบ 15 จากลบ x เป็นบวก x นะ อ่ะ ทีนี้เรามาไฮไลท์กันค่ะ x กำลัง6มีนะจ๊ะ มีบวก 4x กำลัง6นะจ๊ะ ต่อไปค่ะ กำลัง6แล้วรองลงมาก็เป็นกำลัง4หรือมีแค่นี้นะ ต่อไปรองลงมาก็เป็นกำลัง2กวาดตามองนะคะ ยังเหลืออยู่ใช่ไหมอ่ะเพิ่มสีค่ะ รองลงมาก็จะเป็นกำลัง1ค่ะ ลบ x กับบวก x ชินแล้วใช่ไหมพอลบเจอบวกเป็นไงจ๊ะ หมดเสแล้วก็เหลือที่ครูจูนยังไม่ไฮไลท์ก็คือลบ15ตัวเดียวเลยนะคะแล้วก็ไปดูทีละสีค่ะ สีชมพู1บวก4เป็น5อ้าว ข้อนี้ไม่ต้องคิดอะไรเลยค่ะลูกตอบข้อ1เลยค่ะ ใช่ไหม เพราะมีช้อยเดียวที่นำหน้าด้วย5เนาะ ต่อไปค่ะ ข้อ15เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้เครื่องหมายบวก ถ้าเปิดวงเล็บแล้วเครื่องหมายก็ยังคงเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นก็มองแค่ไม่เห็นวงเล็บเท่านั้นเองนะคะ ไปค่ะ หาก่อน อันไหนที่เหมือนกับ 5x กำลัง 2yz เจอแล้ว เจอนะ ถ้าครูจูนคิดผิด คอมเมนต์มาเลยนะคะ ต่อไปค่ะ อะไรที่เหมือนกับลบ 2x y กำลัง 2z เจอแล้ว นี่นะ และสุดท้ายค่ะ นี่ลบ x y z บวก x y z เป็นไงคะลูก หมดสิจ๊ะ ถูกไหมเราก็ไปดูทีละสีค่ะสีฟ้าก่อน 5 บวก 4 เป็น 9 ครูจูนเจอ 9 ตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราก็เลยตอบข้อ 2 ค่ะ เนาะหมดซะแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจูนจะเฉลยแบบทดสอบก่อนเรียนในอีกคลิปหนึ่งนะคะ เนื่องจากถ้าอัดไว้นาน มันจะดาวน์โหลดยากนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ